สวัสดีค่ะ ชื่อเจ้านะคะ อายุ 24 ปีค่ะ ตอนนี้ก็เพิ่งจบการศึกษามาได้ไม่นานเอง เดือนกุมภาพันธ์ จบจากมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยค่ะ คือเราก็ต้องดูเหมือนแบบว่าเหมือนคนที่เขาเอามารีวิวอะไรอย่างเงี้ยในเว็บอะไรอย่างเงี้ยแบบเราเข้าไปดูว่า มันอะดีขนาดไหนทำออกมาแล้วโอเคไหมสวยไหมคืออันหนูก็จะเน้นแบบว่าสวยเป็นอันดับแรกก่อนเลยสวยแล้วก็เหมือนอะคือต้องอยากต้องการความเหมือนเนาะทำออกมาครั้งเดียวมันเหมือนครั้งหนึ่งในชีวิตของเราอะเราก็อยากให้มันแบบ โอเคอะไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
คือหนึ่งเลย ก็พูดได้ง่ายคือว่า เราอะไปเห็นรีวิวของน้องแบงค์อะค่ะแต่คือเขาก็ไม่ได้รีวิวให้เราดูว่าของเขาเป็นยังไงอะไรยังไงแต่คือเราก็ไปดูเว็บของที่คุณหมอเขาทำไว้เป็นแบบ
ค่ะ
อังกฤษอะ
ค่ะ
ค่ะว่าก็เห็นแบบ ของคนนี้เขาเป็นอย่างนี้แล้วมันทำออกมาสวยมันไม่มีแผลและอีกอย่างอะ ถามว่า มันโอเคไหมคือมันโอเคแล้วมันสวยไงหนูก็เลยตัดสินใจเลือกคุณหมอเชษเนี่ยนะ
ค่ะ
จริงๆอ่ะเคสหนูอ่ะเป็นเคสปุบปับมากเลยนะพี่
ค่ะ
จำได้เลยว่าตอนนั้นแบบ ไปติดต่อทางพวกพี่เขาใช่ไหมเขาก็หนูก็ถามว่ามีวันไหนวันไหนว่างอะไรอย่างเงี้ยที่แบบว่าเหมือนแบบคิวนัดอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะมีบอกมาว่าเนี่ยวันที่8หนูพอหนูเราจองคิวไปมันก็เหมือนมีเวลาเตรียมตัวอยู่แค่4วัน
ค่ะ ค่ะ
และตอนนั้นเราก็ไปถามหมอว่า4วันเนี้ยอะไรอย่างเงี้ยเราเข้าไปพบหมอเลยเนาะคุณหมอเขาแบบโอเคมากที่อ่ะเราเห็น สาวประเภท2อ่ะคนอื่นนะก่อนจะผ่าตัดเนี่ยมันต้องเดือนหนึ่ง
ค่ะ
แต่ของเราอ่ะมัน4วันไม่กี่วันมันก็จะเหมือนแบบ นี่แล้วว่าผ่าตัดแล้ว
ค่ะ
เขาเลยถามหมอว่ามันโอเคใช่ไหมคะมันไม่เป็นไรใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยคุณหมอเขาก็ให้คำอธิบายว่าโอเคมันโอเคมันปลอดภัยมันไม่เป็นอะไรทั้งนั้นเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็โอเค
ค่ะ อืม
ก็ความรู้สึกแรกก็คือหอบกระเป๋า ไปเยอะมากไปโรงพยาบาล
ค่ะ
เนาะโรงพยาบาลที่เขาทำการผ่าตัดอะค่ะก็เปาโลพระประแดง
ค่ะ
ความรู้สึกแรกก็คือไปคนเดียว
ค่ะ
ก็ไม่แบบไม่มีเพื่อนไปเลยพ่อแม่ก็ติดงานทำงานอะไรอย่างเงี้ยคือไปคนเดียวเลยอโลนเลยก็เข้าไป
ค่ะ
พยาบาลถามอ้าวมาคนเดียวเลยเหรอไม่กลัวเหรอหรือว่าไม่กลัวก็ด้วยความที่แบบว่าใจเราพร้อมแล้วว่าคือแบบ มันพร้อมที่อยากจะไปค่ะ
ค่ะ
เงี้ยก็เลยแบบไม่ค่อยกลัวอะไรเท่าไหร่
อืม
วินาทีแรกความจริงเลยคือแบบว่าตอนนี้เราตื่นขึ้นมาเลยนะตอนนั้นอะตอนนี้เหมือนเราแบบเรารู้สึกตัวว่าคุณหมอย้ายตัวเราไปตรงเตียงแล้วคุณหมอก็บอกว่าน้องเจ้าน้องเจ้าเสร็จแล้วนะอะไรเงี้ยเราก็หลับต่อปุ๊บพอหลับต่อเสร็จปุ๊บพอเราฟื้นมาอีกทีครั้งนึงคราวนี้เราก็มีพยาบาลเนาะคอยดูแลเราที่ห้องฉุกเฉิน
ค่ะ ค่ะ
หนูก็ถามว่า
กันมากไหม
แตกต่างกันมากแตกต่างกันแบบ สิ้นเชิงเลยคือก่อนผ่าตัดเนี่ยคุณหมอ
ค่ะ
จะเคร่งมากคือแบบว่าอยากให้แบบข้างในอะไรเราอะสะอาดหมดเลยเราก็ต้องกินยาถ่าย
อืมล้างลำไส้
ยาใช่ล้างลำไส้คือแบบเป็นอะไรที่แบบว่า ทรมานมากอย่างนั้นนะคะแล้วตอนหลังผ่าตัดเนี่ยมันก็ คราวนี้มันก็จะเป็นแบบว่าเราอะต้องดูแลรักษาแผลเราด้วย
ค่ะ
การทำไดเรทหรือเขาเรียกอย่างว่าแยงโมอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เราก็ต้องแบบว่า ทำให้ถูกวิธีก็อย่างว่าค่ะหนูก็ชอบคำที่หมอพูดนะคะบอกว่า คือหมออ่ะ เขาอ่ะก็ช่วยเราได้ 50% แล้วพอหลังผ่าตัดอ่ะมันก็ต้องขึ้นอยู่ที่ตัวเราด้วยเหมือนหมอกับเราช่วยกันมันจะทำให้ทุกอย่างอ่ะออกมาโอเค
ค่ะ อืม
ถ้าเราไม่ทำตามที่หมอบอกมันก็จะไม่โอเค
ค่ะ ค่ะ
ใช่ เปลี่ยนถามว่าเปลี่ยนไหมมันก็เปลี่ยนนะคะมันก็เหมือนแบบอ่ะเราก็เป็นหญิงเต็มตัวข้อเนี้ยคือเรารู้ดีทุกคนอยากเป็นหญิงเต็มตัว มันก็ต้องเปลี่ยนการใช้ชีวิตประจำวันเพราะว่าการแยงโมไดเรทอะค่ะมันก็อย่างเช่นวันหนึ่งตาม3เวลาอย่างเงี้ยเราก็ต้อง
ค่ะ
กะและเวลาไหนเวลาไหนอะไรอย่างเงี้ยมันก็ชีวิตประจำวันก็เปลี่ยนแล้วก็
เพศอยู่บ้างไหมคะ
คือหนึ่งเลย อันนี้คือหนึ่งสำคัญคือว่าที่จะแนะนำเลยนะคะก็เห็นแบบว่าเราอะเคยไปอยู่ในเขาเรียกว่าอะไรเพจป้าหรือว่าสร้างกลุ่มในเฟซอย่างเงี้ย
ค่ะ
พวกที่มีกระเทยกันเยอะๆอย่างเงี้ยค่ะสาวแปลงสาวประเภทสองอะที่ก็แบบจะมาแบบเขาเรียกว่าอะไรประแชร์ประสบการณ์ว่า ทำที่นี่อยากแปลงเพศมีที่แนะไหนที่ไหนแนะนำดีๆบ้างราคาอะไรอย่างนี้คือแบบคือเราอะก็อยากจะบอกว่าถ้าไปถามอะไรอย่างนั้นอะก็ถามได้แต่แบบว่าเราก็ต้องไปดูแบบว่าของจริงด้วยหรือว่าดูแบบไปปรึกษาหมอให้มันโอเคอะค่ะอย่างเช่นแบบบางคนอะเอาราคา คือแบบราคาถูกอะเหมือนเอาราคาถูกมาอย่างเงี้ยพอเสร็จปุ๊บเหมือนแบบ พอมันไม่โอเคมันไม่โดนใจอย่างเงี้ยมันทำออกมาแล้วมันไม่โอเคอะเขาก็จะมาบ่นว่า ไม่สวยเลยไหนไม่เห็นจะสวยเลยทำมา ได้ความลึกไม่โอเค รูปร่างไม่โอเคอะไรอย่างเงี้ยคือแบบ บางทีคนเขามองที่ราคาแบบมันต่ำไปแล้วก็บอกว่ามันก็เลยได้ไม่สวยอะไรเงี้ยแต่จริงๆอ่ะบางอันอ่ะราคาสูงๆอ่ะบางทีเขาคิดว่าอุ้ยแพงไปแต่หนูคิดว่านะสำหรับหนูอ่ะไม่รู้ว่าใครจะคิดแบบหนูไหมหนูก็อยากจะบอกว่าครั้งหนึ่งในชีวิตของเราอ่ะมันทำมามันเป็นครั้งหนึ่งในชีวิตอ่ะก็ถึงแม้มันจะแพงอ่ะแต่ถ้าทำออกมาแล้วมันสวยแบบมันโอเคมันทุกอย่างอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
มันก็คือโอเคแล้วอ่ะก็คือ นะคะก็อยากจะขอบคุณมากๆเลยนะคะที่คอยดูแลหนู คอยให้คำปรึกษาหนูตลอดเวลา ก็ทำให้หนูรู้สึกว่าปลื้ม happy มากๆเลยแล้วก็อยากขอบคุณหมอด้วยนะคะคุณหมอเชษนะคะก็คุณหมอเป็นคนที่น่ารักมากคือแบบว่าถามอะไรก็จะตอบทุกอย่างแล้วก็ยิ้มแย้มคุณหมอเป็นคนที่ยิ้มน่ารักนะคะหนูว่าคือแบบคุยสนุกอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ ขอบคุณคุณหมอค่ะแล้วก็อีกอย่าง